สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ วันนี้จะขึ้นม้าเทียมนอกแบบนะครับ เล่นกับผู้เล่น PlayOK เป็นอย่างไรไปดูกันครับ โยนะจ๊ะนะครับผมเป็นฝ่ายสีแดงนะครับ ส่วนคุณ EP นะครับเป็นฝ่ายสีขาว เชิญชมได้เลยครับ ครับ โยก็ขึ้นทรงหมากม้าเทียมนอกแบบนะครับผม คุณ EP ครับผมทิ่มเบี้ยขึ้นมา โยครับ เอาเบี้ยเข้าไปรับ คุณ EP ครับ ขยับโคนขึ้นครับ โยก็เอาโคนขึ้นไปเช่นกัน ครับ คุณ EP ครับผม เดินโคนครับ โยครับ ทิ่มเบี้ย คุณ EP ทิ่มสูงเข้ามานะครับผม ดังนั้นนะครับ โยจึงเปิดการกินเข้าไปก่อน1ตัวนะครับ คุณ EP ก็กิน หลังจากนั้นโยค่อยขยับขุนหลบ คุณ EP ก็ขยับขุนเช่นกัน โยครับ ขยับขุนมาอยู่ฝั่งซ้ายของกระดาน คุณ EP ครับผม มาอยู่ที่ช่องฉอชิง โยครับ ขยับมาที่ช่องคอควายนะครับ กดขุนเขาบ้าง คุณ EP ครับ ขยับเรือมากดหน้าขุนครับ โยครับ ดันเป็นเบี้ยคู่ริมเข้าไป คุณ EP ทิ่มเบี้ยลงมาเช่นกัน โยเห็นว่าเขาจะทำลายหน้าบ้านนะครับ โยจึงทิ่มทำลายหน้าบ้านเขาก่อน คุณ EP นะครับ ยอมกินนะครับ โยนะครับ กินเข้าไปเช่นกัน แต่คุณ EP ทิ่มขัดเข้ามา โยครับ กินเข้าไปครับผม คุณ EP ครับผม ใช้ม้ากินครับผม โยจึงขยับโคนเข้าไปไล่ม้า เพราะว่าเม็ดมีม้าผูกอยู่นะครับผม คุณ EP ขยับขุนนะครับเพื่อไม่ให้โยเอาเรือเข้าไปที่ช่องกอไก่เพื่อให้ไปตีท้ายครัวนะครับดังนั้น โยงทิ่มเม็ดเข้าไปเลย ตานี้ครับผม คุณ EP ครับ กินเม็ดครับผม โยครับ ใช้โคนกินม้าก่อนเพราะว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะครับ คุณ EP เอาโคนกินเหมือนกันนะครับคิดว่าโยจะไม่กล้ากินเม็ดใช่ไหม โย กินด้วยม้าครับผม คุณ EP หยุดคิดอยู่ชั่วอึดใจครับผมแล้วก็เดินโคนตัวนี้มาช่วย นะครับผมดังนั้นอันนี้นะครับก็ม้าโคนเม็ดนะครับที่แลกกันไป ตานี้ครับ โยขยับเรือไปครับผม คุณ EP ครับ เอาม้าเข้ามา โยครับเอาม้า ตีลุก คุณ EP ไม่กินนะครับผมคุณ EP หลบขุนแบบนี้นะ ช็อตนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณ EP กินเข้าไปนะครับผม โคนขาดนะครับโยจะสามารถเอาเรือคู่ทะลวงได้เลย ดังนั้นอันนี้เป็นเหตุผลที่โยคิดว่าคุณ EP ไม่หลงกลโยนะ โยนะครับผมขยับเรือไปตีลุกครับ คุณ EP ขยับขุนขึ้นมา โยครับ ทิ่มเข้าไปนะครับต้องการจะปิดช่องขุนไม่ให้เหลือที่หนีนะครับผม ตรงนี้นะครับผมโยมัวแต่คิดถึงแผนลุกจนนะครับที่เราจะเอาเรือไปตรงนู้นนะแล้วก็ตีลุกจนแบบนี้นะครับผม จนทำให้ คุณ EP นะครับผม ตัดสินใจที่จะกิน นะครับแล้วโยใช้เรือกิน นะครับผมดังนั้นแผนลุกจนจึงกลายเป็นหมันไปนะครับแล้วที่บอกว่าเราจะกินโคนฟรีตัวนี้นะครับผมก็โดนเอาขุนขึ้นมาผูกไปซะเรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้นตาเดินนี้นะครับโยโฟกัสไปที่การลุกจนจนลืมมองว่า แผนแรกๆที่เราจะกินฟรีหรือแผน ตัวที่เรามาล่อเขาอยู่เนี่ยมันพลาดไปแล้วนะครับผมก็ ระวังด้วยนะครับเรื่องนี้ คุณ EP ครับผมเริ่มกินนะครับโยใช้เบี้ยตัวนี้กินไม่ได้นะอยู่ตากด โยจึงใช้ ม้ากินครับ คุณ EP ไล่ โยก็ต่อซะเลย คุณ EP ก็กินนะครับผม ดังนั้นการแลกตานี้นะครับแลกเท่านะ ตอนนี้ครับผมโย ทิ่มเบี้ยหงายเข้าไปนะครับจำนวนปากของเรือเราเยอะกว่านะครับผมและเขาก็เปิดไปกินไม่ได้ด้วยนะครับผม คุณ EP เลยทิ่มตัวนี้นะครับผมซึ่งโยก็กินไม่ได้อยู่ตากด ครับ โยครับ จึงตีลุกเข้าไป คุณ EP หลบ โยครับเอาเรือกิน คุณ EP นะครับผม กินนะครับเพื่อทำเบี้ยหงาย โยครับใช้โคนกินเข้าไป คุณ EP ใช้หลักการเดียวกันครับ มาที่ตานี้เพื่อที่จะจับโคนเป็นสองปากนะครับ โยครับผม จับเรือตีลุกนะครับกะจะกินเบี้ยคว่ำหรือถ้าเขาเอาโคนมาปิดนะครับสองเรือจับหนึ่งโคนอีกเหมือนกันนะครับผม คุณ EP ครับ เลือกที่จะหลบ โยครับ ลุกค่อม คุณ EP จะมีแผนนะครับใจปั้มครับใช้เรือกิน โยครับเอาเบี้ยคว่ำกินลุกอีกเหมือนกัน คุณ EP ครับ กินครับ โยเอาเรือไปกินเบี้ยคว่ำ นะครับตานี้ก็1เบี้ย1โคนกับ1เบี้ย1เรือนะครับ คุณ EP ครับเอาเรือกินเบี้ยคว่ำ โย เอาเรือขึ้นไปที่แถว2คุณ EP ตีลุกโย1ทีเหมือนเริ่มเห็นกลอุบายคุณ EP นะครับ โยถอยขุนนะ คุณ EP ครับขยับขุน โยนะครับตีลุกไล่ออกมานะครับ คุณ EP ขยับมาชิดเรือ โยครับ ดึงเรือมาผูก คุณ EP ดึงเรือออกมาหลบ โย ตีลุก คุณ EP ลงข้างล่าง ตานี้นะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผมเพราะถ้าเขากดเรือลงมานะครับผมเกมนะครับดังนั้น ต้องให้เขา กลับขึ้นไปครับ แล้วโยก็ขังขุนเอาไว้ก่อน คุณ EP ครับดันโคนเข้ามา คราวนี้ทางออกเริ่มมีปัญหาแล้วครับต้องหนี คุณ EP หงายเบี้ย โยครับชิดเรือ คุณ EP ครับผม ยืดเรือหนีครับ โยก็ยืดเรือเหมือนกัน เพราะถ้าอยู่อย่างนี้คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร คุณ EP ขยับขุน โยกันไม่ให้ขุนกลับมา คุณ EP ครับ เอาขุนเดินหน้าเข้ามานะครับ โยเอาขุนหนี คุณ EP ขยับเบี้ย โยดักจับเบี้ย คุณ EP ครับ เอาโคนลงมา โยนะครับ ตีลุก ขุนห้าวหาญนะครับผมลงมาข้างล่าง โย เอาเรือกันขุน คุณ EP ครับ ขยับเบี้ยมา โยนะครับ ขยับนะครับผมเพื่อให้มีช่องหนี คุณ EP ตีลุกนะครับ โยเข้าตาอับ คุณ EP ครับ กินเบี้ยหงาย โยขยับออก คุณ EP เอาขุนเข้า โยครับ ขยับเรือมากันตาจน คุณ EP ขยับโคน โยขยับขุน คุณ EP ครับผม ขยับโคน โยครับ มากด คุณ EP ล็อกเรือ โยครับ เอาเรือเข้ามาช่วย คุณ EP ครับ เอาเรือมาลุก ขุนหลบ เอาโคนไล่เรือ ดึงเรือหลบไปซ้ายสุด คุณ EP ครับ ยืดเรือไปสุดคลองขอไข่ครับผม โยครับ ตีลุก คุณ EP บัง โยครับ ขยับเรือ คุณ EP ครับ ขยับโคน โยจับโคนอีกทีหนึ่ง คุณ EP ครับผม เดินโคนเข้ามา ด้วยความสมาธิสั้นนะครับผม โยจึงกินเข้าไปแล้วนะครับ คุณ EP ก็กิน โยครับ เอาเรือมาบังกันตาลุกจน คุณ EP ครับผมโยนเบี้ยหงายให้กินนะครับ โยครับหนีไปแถว2คุณ EP ยืดเรือไปยอหญิง โยครับ ดึงมาตีลุก เอาเบี้ยบัง เอากลับไปที่เดิม คุณ EP ครับเอาเรือกลับมาที่เดิม โยดึงเรือกลับที่เดิมเช่นกัน คุณ EP เปลี่ยนเป็นเบี้ย เรือก็หลบอีกหนึ่งช่อง เบี้ยถอยกลับไป เรือโยกลับเข้ามา ตานี้ครับ คุณ EP เอาเรือเข้ามาลุก โย ลง คุณ EP ลุกอีกที โย ขึ้น คุณ EP ลุกอีกครั้งครับ โย ลง และในตอนนี้นะครับผม คุณ EP ก็ขอเสมอไปนะครับ ครับ กระดานนี้นะครับเล่นกับผู้เล่น PlayOK นะครับผมรู้สึกว่าเมื่อยสมองมากนะครับ เพราะว่าในการเดินแต่ละตาเนี่ยมีแต้มซ่อนอยู่ข้างในทั้งนั้นเลยนะครับ กว่าจะหาจังหวะที่จับ2ได้ หรือหาจังหวะที่กินคืนได้นะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ